ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสอกุลศรี Channel ครับผม มื้อนี้มาเที่ยว อ่า เมืองสีคิ้วครับ จังหวัดนครราชสีมา กังหันลมครับผม เขายายเที่ยงครับผม เอ่อ พาไปเที่ยวแหน่จักหน่อยเนาะครับ เฮ็ดแต่ไร่แต่นาเฮ็ดแต่เวียกหลายก็หาเที่ยวแหน่เนาะครับนี่ กับบรรยากาศหนาวหนาว ขึ้นน้ำครับผม อ่างเก็บน้ำ ตรง กังหันลม เขายายเที่ยงครับนี่ครับบรรยากาศ พาเที่ยวแหน่เนาะครับนี่ นี่ก็ นี่ครับ มีนักท่องเที่ยวมาปั่นจักรยานครับผม นี่ครับลำตะคองครับผม ครับ หาเล่นหาเที่ยวเนาะครับ อยู่แต่ไร่แต่นาหลายก็เลยครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าช่องสอคุณศรี Channel ครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจครับผม พาเที่ยวครับนี่ครับ เบิ่งลำตะคองครับผม นี่ครับบรรยากาศภูเขาครับผม อยู่ไร่แต่นาครับผม พาหมู่ เพื่อนมาเที่ยวครับ ครับ นี่ครับ ลำตะคองครับนี่น้ำก็หลายเติบอยู่ครับ แต่ก็มีหม้องบกอยู่ครับ สอสกุลศรี Channel พาเที่ยวครับมื้อนี้ เปลี่ยนแนวเนาะครับ มาเที่ยวต่อไปก็สิไปเที่ยวปากช่องครับผม นี่เบิ่งบรรยากาศภูเขาครับผม อยู่แต่ นำไร่นำนาครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ กังหันลม สีคิ้วครับนี่ครับ นี่กังหันลม ท่านใดเข้ามาแล้วเข้ามาให้กำลังใจครับผม ช่องสอกุลศรี Channel คือเก่า ช่วงนี้ก็ งานเวียกงานสวนก็ จบไปแล้วครับ เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วครับ ก็รอแต่ตัดอ้อยครับผม เลยพาทีมงานเที่ยวครับผมนี่ครับ มากับหมู่กับพวกครับผมนี่ครับ กังหันลมครับผม เขายายเที่ยงครับ หลายอยู่ครับ ลมแรงครับผม บรรยากาศดีครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม อยู่ บรรยากาศลำตะคองครับ บรรยากาศเย็นเย็นครับ หน้าหนาวครับผม วันที่ สามธันวาคมผมครับผม สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับผมนี่ครับ ลำตะคองครับผม จากมุม เอ่อ เขายายเที่ยงครับ กังหันลมครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม พาพี่น้องมาเที่ยวเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากติดตามช่อง Channel เข้ามาให้กำลังใจกันคือเก่าครับผม พาเที่ยวครับมื้อนี้ครับ